ก่อนจะเข้าสู่รายการในวันนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านแอชทากล่าวเปิดรายการผ่านพี่ภัทรอรชุนนะคะ ขอเรียนเชิญพี่ภัทรค่ะ
ค่ะ สวัสดีพี่น้องที่รัก เรามาพบกันทุกวันเป็นความประทับใจอย่างยิ่ง ผู้นำแห่งแสงที่รักทุกคน พวกเราไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดมาบอกให้สมกับความน่ารักของพวกเธอ ผู้มีแสงแห่งรักอันงดงาม จนทำให้พวกเราชาวฟ้าตื่นเต้น ดีใจ ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วจักรวาล ชาวฟ้าตื่นเต้นขณะนี้กองกำลังยานของพวกเราจอดเรียงรายไปทั่วโลกและจักรวาล เพื่อมาคุยกันเป็นกองมาคุ้มกันเป็นกองหนุน บ้างก็อยากจะมาดูโลก ความตื่นเต้นตรงนี้ทำให้ชาวฟ้า ดีใจและประทับใจอย่างมากเมื่อเห็นแสงแห่งความรักของพวกท่านที่แพร่กระจายมาถึงพวกเรา พวกเราดีใจเป็นที่สุดที่ได้ใกล้ชิดกับพวกเธอทุกวัน เสมือนพวกเราเป็นพี่น้องร่วมกัน ร่วมชะตาชีวิต เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอย่างแน่นแฟ้น เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่าวิตกกังวลต่อสิ่งใดๆที่เราเห็น เพราะจะทำให้จิตของเราพลังงานของเราหยุดการสั่นสะเทือนหรือทำให้พวกพ้องชาวโลกต่างๆวิตกกังวลไปด้วยในฐานะที่ท่านเป็นชาวแสงผู้นำท่านต้องแผ่ความรักความเมตตาไปให้เพื่อยกระดับการสั่นสะเทือนของโลก ขอให้จงวางใจเชื่อใจในพวกเรา พวกเธออยู่ในหัวใจของเราตลอดเวลา ขอบคุณ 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 ขอบคุณค่ะ
ควรแล้วนะคะ ก็จะขอเรียนเชิญท่านเมตาตรอนนะคะ กล่าวปิดรายการ ขอเรียนเชิญค่ะ พี่ภัทรค่ะ
สวัสดีพี่น้องที่รัก เราเมตาตรอน เราดีใจที่ได้พบพี่น้องชาวโลกที่น่ารัก ขณะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกตื่นรู้แห่งนี้ เราเข้าใจทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอพวกเธอจงใช้สติปัญญา อย่าตื่นตระหนกตกใจ เข้าไปหาตัวตนภายในของเธอ แล้วเธอจะรู้ความจริง โดยไม่ต้องทุกข์ใจ มันเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ว่าทุกอย่างมันเป็นการสร้างเพื่อยกระดับใจของพวกเธอให้สูงขึ้น ไม่ต้องไปแสวงหาที่ใดๆ พวกเราชาวแสงไม่ได้นิ่งนอนใจ พลังงานแสงแห่งความรักของพวกเราได้ส่งไปทั่วโลกและจักรวาล ปรากฏการณ์ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ขอพวกเธอจงอย่าตกใจ นั่นคือ พลังงานของพวกเราเพื่อไปส่งไปช่วยลบล้างพลังงานต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายภายในจิตใจของเธอและปรับสมดุลโลกตื่นรู้แห่งนี้ ขอพวกเธอจงวางใจเชื่อใจรับพลังงานของพวกเราก็จะมาเคลียร์คลีนให้ทั้งร่างกายภายในและภายนอก ขณะนี้ทุกอย่างทั้งโลกและจักรวาลรวมเป็นพื้นที่หนึ่งเดียวกันแล้วขอเธอจงมีสติ และเข้ากลางใจเป็นปัจจุบันขณะพวกเธอก็จะได้รับพลังงานแห่งความรักจากพวกเราได้ตลอดเวลาขอเธอจงเชื่อใจวางใจเราเมตาตรอนขอบคุณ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 ค่ะ